ปีกไก่ย่างของเราก็สุกเหลืองแล้วนะคะ หอมฉุยเลยค่ะ หอม ไปถึงข้างบ้านเลยนะคะ ส่วนใครจะเอาเหลืองมากเหลืองน้อยก็ตามชอบค่ะ ปีกเขาก็จะมีความเงาสวยนะคะ ปีกไก่จะมีความเงาสวย หอมฉุยเลยค่ะ สูตรนี้เด็ดค่ะ สูตรหมักไก่ ไก่เป็นตัวก็หมักได้นะคะ ปีกไก่น่องไก่สะโพกไก่หมักได้หมดค่ะ สูตรนี้จะออกหวานหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ทานหวานก็ลดปริมาณน้ำตาลได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรจะพามาหมักปีกไก่นะคะ แจกสูตรหมักปีกไก่ค่ะ ปีกไก่ย่างไก่อบค่ะ สูตรเนี้ยรับรองอร่อยเด็ดแน่นอนค่ะ พร้อมวิธี เสียบปีกไก่นะคะ เสียบไม้ให้ออกมาสวยๆ แล้วก็ปีกตรงแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำปีกไก่ ปีกไก่ที่เราจะหมักนะคะ หมักไปอบไปย่างไปทอดได้หมดนะคะ ปีกกลางแล้วก็ติดปีกปลายค่ะ แล้วแต่ใครจะเลือกส่วนไหน ส่วนน่องส่วนสะโพกใช้ได้หมดนะคะ นำไปล้างน้ำขยำเกลือล้างน้ำทำความสะอาดให้เกลี้ยงนะคะ สี่ห้าน้ำล้างให้สะอาดเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมี น้ำตาลปี๊บ ใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายได้ค่ะ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว พริกไทย แล้วก็ผงปรุงรส กระเทียมรากผักชี แพรวบุบพอหยาบๆนะคะ สูตรนี้ บุบพอหยาบๆค่ะ แล้วก็น้ำมันพืช จะได้ไม่ไม่ติดตัวไก่เวลาไปย่างไปอบจะได้ไม่ไหม้นะคะ สูตรใหม่ค่ะ และเพิ่มน้ำมันพืช เพิ่มความเงาให้ไก่นะคะ เวลาย่างเวลา อบมาจะได้สวยค่ะ เตรียมชามผสมค่ะ จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างในชามผสมค่ะ เราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ สูตรนี้จะออกหวานหน่อยค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบหวานมากก็ปรับรสได้ค่ะ ขยำทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ตามด้วยรากผักชี ปกติแพรจะนำกระเทียมพริกไทยรากผักชีไปโขลกรวมกันให้ละเอียดนะคะ อันนั้นก็หอมดีค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสก็ใช้โขลกได้ แต่สูตรนี้สูตรทำขายได้ค่ะ จะได้ไม่ติด หนังไก่เวลาไปอบไปย่าง จะได้ไม่ไหม้นะคะ ไก่จะได้ไม่ไหม้ค่ะ พยายามทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจก็แตะชิมได้ค่ะ ถ้านัวได้ที่แล้วก็นำไก่ลงมาหมักค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ นำไก่นะคะที่เราล้างไว้ลงไปค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าขยำให้เข้ากันดีค่ะ ให้เข้าเนื้อดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นก็แรปแล้วก็นำไปหมักค่ะ หมักใส่ตู้เย็นนะคะ อย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมงค่ะ จะได้เข้าเนื้อกันดี แต่ถ้าเกิดหมักนานข้ามคืนยิ่งจะเข้าเนื้อนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ปีกไก่ของเราก็หมักครบเวลาแล้วนะคะ หมักชั่วโมงหนึ่งค่ะ จากนั้นเราจะนำมาเสียบไม้กันนะคะ ต่อไปเราจะมาเสียบไก่กันนะคะเนี่ยค่ะ วิธีเสียบปีกไก่ให้ปลายตรงสวยแบบนี้นะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ถ้าปีกใหญ่ยาวก็ใช้ไซส์ยาวหน่อย ถ้าเกิดปีกเล็กสั้นก็ใช้ไซส์สั้นกว่านี้นะคะ จับปีกไก่มาค่ะ เสียบลงไปข้างข้างล่างนี้นะคะ ข้างใต้ เสียบทางนี้นะคะ ตรงไปค่ะ เสียบให้สุดถึง ปลายปีกนะคะ นี่ก็จะได้ตรงสวยแบบนี้ค่ะ ไม่เสียบข้างนี้นะคะให้เสียบข้างนี้ค่ะ ข้างที่เป็นหยักๆเนี่ยค่ะ จับมาค่ะ ปีกไก่จะมีซ้ายขวา เราเสียบข้างนี้นะคะ ถ้าหันมาข้างนี้เราก็ แทงไปข้างล่างนี้ค่ะ ก็แทงไปริมๆค่ะ แทงไปนี่ก็จะได้ตึงง่ายๆค่ะ วิธีการเสียบ แต่ถ้าเกิดใครเสียบไม่เป็นก็จะไม่ตรงสวยนะคะ ก็จะมีงอบ้าง เสียบข้างนี้นะคะ เสียบไปข้างล่างนี้ค่ะ เสียบไปข้างล่าง เลาะริมๆไป แค่นี้ค่ะ ถ้าเสียบถูกที่ถูก ไอจุดนะคะ เขาก็จะตรงสวยแบบนี้เลย ปีกไก่จะตรงสวยอัตโนมัติเลยค่ะ ง่ายๆ ทีค่ะ ข้างใต้นี้นะคะ เสียบ เลาะไปค่ะ เลาะริมๆนี่ไป เนี่ยค่ะ ก็จะมี ทางให้เสียบอยู่ค่ะ นี่ แต่ถ้าเกิดเสียบไม่ถูกทางนี่ก็ไม่ตรงสวยนะคะ แล้วก็จะเสียบไปไม่ได้ เพราะว่าติดกระดูกติดข้อค่ะ อีกทีค่ะ นี่ข้างนี้นะคะ ข้างที่อยากอยากเสียบไปใต้เนี่ยค่ะ ใต้กระดูก เสียบตรงไป เนี่ยค่ะแค่นี้ก็ก็จะสุดถึงตรงนี้ค่ะก็ติดกระดูกพอดีก็ตรงสวยนะคะ นี่เราใช้ปีกไก่ไซส์ใหญ่ค่ะเราก็เลยใช้ไม้เสียบลูกชิ้นยาวหน่อย ข้างล่าง แล้วก็สอดไปริมค่ะ ถ้าเสียบถูกที่ก็จะไปเลยแล้วก็ตึงตรงสวยแบบนี้ค่ะเดี๋ยวพาขอตัว เสียบปีกไก่ให้เสร็จกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะใครจะนำไปย่างไปอบก็ได้หมดนะคะ แล้วเราเสียบแบบนี้ด้วยนะคะเสียบสามปีค่ะ หั่นเรียงทางเดียวกันค่ะในไม้เดียว ค่ะจะลองเอาไปอบให้ทุกคนดูด้วยนะคะว่าอบกับย่างอันไหนจะออกมาสวยกว่ากันค่ะ อันนี้พอจะนำมาย่างค่ะใครมีเตาถ่านก็ก่อเตาถ่านย่างได้เลยนะคะแต่พอมีเตาไฟฟ้าค่ะพอจะใช้เตาไฟฟ้าในการย่าง ก็หอมอร่อยดีเหมือนกันค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาย่างกันนะคะเปิดเตาค่ะพอไฟร้อนดีก็ นำไก่ลงไปย่างเลยค่ะ ใส่ข้างนี้ลงไปก่อนนะคะ ย่างด้วยไฟอ่อนค่ะไก่จะได้สุกเหลืองถึงข้างในนะคะไม่ไหม้ก่อนสุกค่ะถ้าเกิดไฟแรงเกินเดี๋ยวไหม้ก่อนสุกนะคะ เตาไฟฟ้าแบบนี้เราใช้ไฟระดับสี่ค่ะก็หมั่นกลับไปกลับมาจนไก่สุกเหลืองได้ที่ตามที่ต้องการนะคะ พอไก่ข้างหนึ่งนะคะ เริ่มเซตตัวแล้วค่ะก็กลับนะคะ มันกลับเรื่อยๆค่ะจะได้สุกเหลืองพร้อมกันค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะไก่ย่างของเราเริ่มหอมแล้วค่ะ ปีกไก่ย่างของเราก็สุกเหลืองแล้วนะคะ หอมฉุยเลยค่ะหอม ไปถึงข้างบ้านเลยนะคะส่วนใครจะเอาเหลืองมากเหลืองน้อยก็ตามชอบค่ะ ปีกเขาก็จะมีความเงาสวยนะคะปีกไก่จะมีความเงาสวย หอมฉุยเลยค่ะ สูตรนี้เด็ดค่ะ สูตรหมักไก่ ไก่เป็นตัวก็หมักได้นะคะ ปีกไก่น่องไก่สะโพกไก่หมักได้หมดค่ะ สูตรนี้จะออกหวานหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ทานหวานก็ลดปริมาณน้ำตาลได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดย่างขายนะคะ ย่างขายในกรุงเทพเนาะ คนไทยส่วนมากก็จะชอบออกหวานนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเกิดย่างทานเองที่บ้านก็ลดปริมาณน้ำตาลได้นะคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรหมักไก่ย่างค่ะ อบก็ได้นะคะนำไปอบก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่คือปีกไก่ที่แพรนำไปอบแพรมีหม้ออบลมร้อนค่ะ แพรอบด้วยไฟ สองร้อย นาน สามสิบ นาทีจะออกมาสุกเหลืองสวย พอดีเป๊ะแบบนี้เลยนะคะ ไฟ สองร้อย องศาค่ะ นาน สามสิบ นาทีค่ะ อบก็เงาเหลืองสวยเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ สูตรหมักสูตรเดียวกันค่ะ แต่ย่างก็หอมค่ะ ยิ่งใครมีเตาถ่านยิ่งจะหอมเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ วันนี้แพรแจกสูตรหมักไก่ย่างไก่อบค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ